สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศนอนนานะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานโครงการนะถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ จะรู้ว่าผมได้ทำโครงการเกี่ยวกับโรงไฟฟ้านะครับ เขื่อนบ้างโซลาร์ฟาร์มบ้างนะครับ ก็เพื่อนที่จีนเขาก็สนใจนะครับ งานโซลาร์ฟาร์ม ไทยลาว กัมพูชานะครับ พม่านี่ยังไม่เคยไปนะครับเมียนมานี่ยังไม่เคยไป ก็ขอเป็น3ประเทศนี้ก่อนนะครับ ไทยลาว กัมพูชานะครับ งานที่เป็นโซลาร์ฟาร์มนะครับ เพื่อนที่จีนเขาสนใจนะครับ ก็ลองใครมีงานนะครับ ก็ลอง inbox มาทาง Tavorn Engineer เดี๋ยวผมจะวางไลน์ Tavorn Engineer ไว้นะครับ คุณสามารถพิมพ์แล้วก็ add มาก่อนนะครับ แล้วก็ส่ง detail งานมาดูก่อนนะครับ ถ้างานไหนน่าสนใจนะครับ เราก็จะคุย step ต่อไปนะครับ เอาทีละขั้นก่อนนะครับ ขอดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ ถ้าใครมีงานนะ ตอนนี้ด่วนเลยนะครับ ทุนจีนสนใจนะครับ ลงทุนเรื่องโซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์นะครับ ในแถบอาเซียนนะครับ โอเค สวัสดีครับ